เห็นเขารวยให้ดูตอนที่เขาหาไม่ใช่อิจฉาตอนที่เขามี เห็นเขามีตังค์ไม่ใช่คอยคิดที่จะขอยืมเขาพอเขาไม่ให้ก็บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีทุกคนเชื่อไหมคะว่าคนที่สร้างตัวมาด้วยตัวเองคนที่หาเงินมาด้วยตัวเองคนเหล่านี้เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเขาเป็นคนที่อดทนและเขาก็เป็นคนที่อดออมเขาเป็นคนที่เสียสละเวลาแห่งความสุขเพื่อเอาไปสร้างอนาคตเขาเสียสละเวลาที่จะอยู่กับครอบ รัวแบบมีความสุขเพื่อเอามาสร้างอนาคตให้กับครอบครัวที่แข็งแรงคุณเห็นไหมคะว่าคนที่เขามีหรือคนที่เขาได้คนเหล่านั้นทําไม่หยุดไม่หยุดทําคนเหล่านั้นทำทั้งท้ที่ไม่พร้อมคนเหล่านั้นทำทั้งทที่วันนั้นยังไม่ได้อะไรเลยและคนเหล่านั้นทำทั้งท้ที่โดนดูถูกเชื่อไหมคะกว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง